เอาเราวันนี้เราอยู่ใน Deer Simulator แบบเวอร์ชั่นโทรศัพท์ เดี๋ยวทำไมหน้าจอเป็นงี้วะเนี่ย โอเคแล้วได้แล้ว แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าแต่ละวันของไอ้กวางตัวนี้ มันใช้ชีวิตยังไงบ้าง เอาแล้วใช่ไหม ไปเลย และตอนนี้ผมก็เล่นแบบปิดเน็ตนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันขึ้นมาได้ไง งั้นต้องเข้าใหม่ กระตุกใช้ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์ โทรศัพท์ อ่าฮะ แล้วเราก็จะเข้าใหม่ แบบกวางตัวนี้ที่กำลังมีปืนหัวอยู่ และเป้าหมายของเราในวันนี้คือ ไม่มี ใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิด เป้าหมายของเราวันนี้ไม่มีเลย ผมแค่จะพาทุกคนมาดูว่า ไอ้กวางตัวนี้ใช้ชีวิตยังไงในแต่ละวัน นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ผมทำเรื่องเล่าแบบสั้นๆ แต่ก็มีอยู่นะ ก่อนหน้าที่กวางตัวนี้จะมาเป็นเรื่อง ก็คือคลิปที่ผมทำตัวละครนั่นแหละ ไปเลยนะ มันอ่านว่าอะไรวะ แล้วมันกินนมยีราฟเหรอ แล้วมาดูกันว่ามันจะใช้ชีวิตยังไง ผมจะเริ่มอัดชีวิตของกวางตั้งแต่ตรงนี้เป็นเริ่มเป็นเริ่มเอ้ยทุยไปต้นไผ่สามสองหนึ่งเริ่ม วันนี้ฉันจะมาล่าตำรวจไอสัตว์ไปเลยเท่ปะ เป็นไงชีวิตไอ้กวาง แรงบันดาลใจที่ให้ผมมาทำไอ้กวางนี่ก็คือพี่ข่อย ไม่ก็พี่โป่งนี่แหละจำชื่อไม่ได้แล้ว เอ้ยจำไม่ได้แล้วว่าคนไหน แล้วผมก็จะพามาดูชีวิตประจำวันของไอ้กวางตัวนี้ หนึ่งคือมันชอบเปลี่ยนสีวัว สองคือมันชอบไปวิ่งเล่นกับพวกวัว แล้วมันก็มีลูกน้อง
Hi.
แล้วชอบเต้นกับโค้ดวัว แล้วมันก็ชอบเก็บกล่อง แล้วมันก็ ชอบที่จะ ขี่วัวเป็นชีวิตประจำวัน และอาหารมื้อเช้าของมันทุกวันก็คือ น้ำมันดิบถังใหญ่ ไอ้น้ำมันดิบถังใหญ่ ที่มันจะทำให้กวางตัวนี้กินไหม อย่า อย่า อ๋อแล้วก็ไอ้กวางตัวนี้ ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงด้วย มันก็ได้วิ่งไปเอาสัตว์เลี้ยงของมันมาเดินเล่นด้วย เป็นปลาสามตัวปลาหลักสีปลานีโม่ เหมือนปลาสวยงามที่เป็นปลากัดเลย ชอบที่จะ ออกมาทำลายรังหรือ ทีไรเละทุกที อะไรประมาณนั้น อ๋อหรือคนเห็นไอ้เกตตัว อี ด้านซ้ายไหม เนี่ยไอ้ตัว อี ตรงเนี้ยที่ผมเอา ไอ้กลมๆเนี่ยมาแปะไว้ ถ้าหลอดมันเต็มตำรวจมันจะมา นี่ไงเต็มแล้ว ตัวต่อไปอ่ะที่เป็น ดี จะเป็นหมีนะครับ อ่าพวกแกะพวกนี้ก็ ไม่อันตรายนะ ไม่อันตรายเท่าไหร่ ไอ้แกะพวกนี้ก็ไม่ได้อันตรายเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นตำรวจกองแรกนะ แค่นี้แล้วก็สามารถทำให้ พวกแกะมัน หายไปได้แล้ว ตัวต่อไปก็จะเป็นหมีนะครับ วิธีฆ่ามันก็ ไปอยู่ใกล้ๆมันแล้วถ้ามันเดินหัวออกมา ตัว และ สามารถยิงจากข้างในได้แต่ไม่สามารถยิงจากข้างนอกได้ ถ้าคุณสงสัยอะไรกับเกมกวางที่ไปหาผมไม่ได้นะ อะไร นี่มันอะไรวะ ของดี แต่ผมมีของทุกอย่างอยู่แล้ว ทำอะไรไม่ได้ กุญแจพวกนี้มีไว้แลกของ หนึ่งกล่องสามารถใช้ได้สามครั้ง แต่ว่ามันแค่ครั้งเดียว ผมหมายถึงว่ามันต้องการกุญแจแลกสามอัน ต้องจุดเกิดเลยไหม แต่สำหรับคนที่เล่นไปแล้วก็อย่าเพิ่งเสียใจว่าผมจะไม่ได้ อะไรให้เข้าหัวพวกคุณเลย เพราะว่าก็ยังมีสิ่งที่พวกคุณอาจจะไม่รู้นะ เพราะว่าเราไม่สามารถ กระโดดขึ้นไปเอาเลเซอร์ที่อยู่ข้างบนได้ใช่ไหม คนส่วนใหญ่ก็จะ ตีให้มันแตก แต่ผมไม่ครับ ผมจะมาจากข้างบน ผมพวกจริงๆ ใช่ไหมกว่า โอ้ แล้วผมก็จะพังมันเพื่อเอากล่องนะ เอ๊ะ มันมีกล่องเหรอ โอ้ ยี่ ปลาเป็น สิ่งมีชีวิตในเกมนี้ ที่ เลือดน้อยมากที่สุด เลือดน้อยสุด แล้วผมก็จะทำ กล่องเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าผมอยากจะสู้ให้ทุกคนดู แต่ผมอยู่แค่ป สองผมอธิบายอะไรไม่ได้ เท่าพี่ผม แล้วเพิ่งก่อเรื่องให้ผม ไม่ช้าด้วย นั่นไงพวกมันมาแล้ว สิ่งแรกที่ที่เราควรทำคือวิ่งออกไปไกลๆ แล้วก็รอให้พวกมันมาหาเรา และมีอีกอย่างที่ผมจะบอกคือผมได้หุ่นยนต์มาแล้ว ยิงกับระยะไกลแบบนี้เพราะว่า เราเปรียบจากมา Damage แรงแต่ว่า นี่ครับ กระสุนมันจะปล่อยมาแค่นัดเดียวนะปืนเลเซอร์ เราต้องกดยิงหลายๆรอบ เราต้องกดยิงรัวๆถึงมันจะออกมาเป็นชุดไอ้กระสุนปืนเลเซอร์ ไอ้แดงๆอ่ะ ไอ้แดงๆที่เป็นกระบอกปืนแบบนี้ที่ติดอยู่ตรงหัวสิงโตอ่ะ อ่าและเกรดซีก็จะเป็นกระต่ายถือปืนเลเซอร์นะครับ และวิธีเอาหุ่นยนต์นะครับก็ง่ายๆเลย ให้ไปฆ่าวัวมาหนึ่งตัวแล้วก็ลากมันมาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องมายืนตรงนี้ แค่นี้ก็จะได้ไซบอร์กมาแล้ว เงี้ยว อ่าแล้วตอนจบเราก็ต้องเอาด็อกกี้กับเรามา ไว้ใกล้ๆกันเพื่อที่จะให้มัน ไปโลกต่อไปได้นะ ฝั่งนี้ จะเป็นด็อกกี้ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นเรา แล้วผม คิดว่าจะมีอัปเดตใหม่นะ แต่มันอาจจะไม่มี ปืนกระบอกนี้มีอยู่แล้ว อ่าผมทิ้งไซบอร์กไว้ตรงนี้แหละ ได้เวลาทำให้ถึงเกรด ซี และจะได้จบเกมไวๆ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาทีแล้ว ที่ผมอัด ห้าโมง ห้าโมงแล้วตอนที่ผมอัด แล้วผมก็ชอบที่จะเก็บหลอดพวกนี้ให้เต็ม เพราะว่าผมอยากจะ ให้มันเร็ว ทุกคนเห็นรถพวกนั้นไหม ว่าผมทำอะไร ทางพวกรถทั้งหลาย ที่จะ ดีด้วย แล้วพอพวกมันมาแล้วก็ต้องรีบหนีเลย เพราะว่าพวกมันจะต้องยิงเลเซอร์อะไรของมันแน่ๆแล้วสำหรับคนที่เลือดน้อยสำหรับคนที่เลือดน้อยอยู่แล้วก็ สู้ๆแล้วกัน กวางมาก ไอ้พวกตัวปัญหาก็หายไปแล้ว กับโคล่าจะไปที่ ชีวิต ต้องฆ่าศัตรูทุกตัวใน โลกนี้ให้ได้ถึงจะไปสู้กับด็อกกี้ที่ มันจะลงมาก็ต่อเมื่อ เราฆ่าทุกตัวเสร็จ ตรงนี้อะนะ ถ้าเรามาลองมันไว้เลย แล้วก็ ขอ คลิปด้วยการ รีวิวไอ้ไซบอร์ดตัวนี้แล้วกัน มันจะมีส่วนผสมเป็นวัว เสือ แรด แล้วก็กวางที่ขึ้นขี่ แต่ผมไม่ใช่กวาง แล้วก็ ปุ่มนี้ไว้ลงกับขึ้น ส่วนเจ้านี่ไว้โจมตี นี่ไว้กระโดด นี่ไว้บิน แล้วมันต้องใช้คู่กับการกระโดดถึงมันจะบินได้ และไอ้พวกปลาพวกนี้ช่วยสร้าง damage และมีอย่างที่จะบอก ถ้าเราใส่ไอ้หัว นี่แล้วกับใส่ มาเรียกหัวหรือตัว ไอ้เนี่ย มันจะสามารถพ่นไฟออกมาได้ นี่ แน่ใจว่านี่เรียกพ่นไฟอ่ะ มันพ่นขี้เหรอ เอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันอาทิตย์หน้า บาย